สวัสดีครับ ผมวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในวันที่ 10 พฤษภาคมของทุกปีนะครับ ถือได้ว่าเป็นวันที่สำคัญของสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง สืบเนื่องมาจากเมื่อปีพุทธศักราช 2534 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ของพวกเราได้ทรงมีรับสั่งเกี่ยวกับเรื่องป่าชายเลนเป็นครั้งแรกในพระราชพิธีแรกนาขวัญ และเมื่อวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ทางคณะรัฐมนตรีนะครับได้มีมติให้วันที่ 10 พฤษภาคมของทุกปีนะครับเป็นวันป่าชายเลนแห่งชาติ ปัจจุบันนั้นประเทศไทยของเรามีพื้นที่ป่าชายเลนอยู่ทั้งหมด 2.8 ล้านไร่ 1.5 ล้านไร่นั้นเป็นพื้นที่ป่าชายเลนที่มีความสมบูรณ์อยู่ และ 1.3 ล้านไร่เป็นพื้นที่ป่าชายเลนที่มีความเสื่อมโทรมหรือถูกลุกล้ำไป ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาครับพี่น้องประชาชนได้ให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหน่วยงานราชการภาคเอกชนอีกหลายๆส่วนได้ช่วยกันจนกระทั่งพื้นที่ป่าชายเลนนั้นเพิ่มขึ้นมาอีก 200,000 กว่าไร่ทำให้ในปัจจุบันนั้นพื้นที่ป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มจาก 1.5 ล้านไร่เป็น 1.7 ล้านไร่ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทุกคนคงทราบดีนะครับว่าคุณค่าของป่าชายเลนนั้นมีมากมายมหาศาลเพียงใดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของเศรษฐกิจนั้นป่าชายเลนอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งสัตว์น้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำซึ่งถึงฤดูกาลหนึ่งพี่น้องประชาชนจะสามารถหาประโยชน์เก็บสัตว์เหล่านั้นนะครับไปขายเป็นรายได้ให้กับชุมชนในทางสิ่งแวดล้อมป่าชายเลนถือได้ว่ามีศักยภาพในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าป่าบนบกได้หลายเท่าตัวนักดังนั้นพื้นที่ป่าชายเลนแต่ละตารางเมตรถือได้ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งกับพี่น้องประชาชนคนไทย วันป่าชายเลนแห่งชาติในปีนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆคนในการที่จะมาร่วมไม้ร่วมมือกันทำให้ประเทศไทยของเรานั้นมีป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดมีป่าชายเลนที่มีคุณภาพที่สุดวันนี้เรามีอยู่ 1.7 ล้านไร่แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตอันใกล้นี้เราจะได้เห็น 1.8 ล้านถึง 2 ล้านถึง 2.3 2.5 และ 2.8 ล้านไร่ในที่สุดเพื่อในอนาคตลูกหลานของคนไทยจะได้มีป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ช่วยให้ประเทศไทยนั้นมีคุณภาพสิ่งแวดล้อมและช่วยส่งต่อนะครับทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าให้กับคนรุ่นต่อๆไปอย่างสมบูรณ์ครับ